เช้านี้สื่อกบธรรมก็รายงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการที่จะพบกันระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะโดยสีจิ้นผิงจะเดินทางไปประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกที่สหรัฐเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายๆสัปดาห์นี้นะคะงานจะมีถึงวันที่ 17 ค่ะ 12 ถึง 17 นะคะก็โหมโรงกันไปก่อนแล้วค่ะแต่ว่าไฮไลท์ของงานเนี่ยก็จะอยู่ช่วงหลังๆนะคะโดยสื่อกบไทม์ค่ะแล้วก็สื่อของรัสเซียนะคะนักวิเคราะห์ต่างๆก็มองตรงกันค่ะว่าการพบกันครั้งนี้ของสองมหาอำนาจของโลกเนี่ยนะคะมหาอำนาจเก่ากับมหาอำนาจใหม่ในเวลานี้เนี่ยนะคะก็เพื่อเป็นการจับมือกันชั่วคราวสำหรับเศรษฐกิจโลกนะคะเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของสองพี่ใหญ่ของโลกที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นการจับมือกันทางด้านการค้าแล้วก็เศรษฐกิจก่อนค่ะเพราะว่าเช้านี้อาทีก็รายงานแล้วนะคะว่าน้ำมันโลกเนี่ยมีแนวโน้มอย่างมากทีเดียวค่ะกับสถานการณ์โลกในเวลานี้ที่จะขึ้นไปทะลุถึง120ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยนะคะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของโลกในเวลานี้มีความจำเป็นอย่างมากที่จีนกับสหรัฐจะต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อความอยู่รอดของทุกคนละค่ะ ก็ เรื่องอื่นนะคะพักเอาไว้ก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไต้หวันหรือว่าประเด็นต่างๆนะคะก็จับมือกันเรื่องการค้าก่อนค่ะจริงๆแล้วนะคะการร่วมมือกันเนี่ยการช่วยเหลือกันระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันก็ดีทั้งคู่ละค่ะแล้วก็เสียทั้งคู่นะคะแต่ก็ในเมื่อสหรัฐต้องการแบบนี้นะคะก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรละค่ะ ก็ต้องเป็นไปตามเนื้อผ้านะคะไบเดนเองก็ต้องการพยายามที่จะเจอสีจิ้นผิงมากๆเลยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะก็ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีต่างประเทศนะคะ แล้วก็ ผู้นำระดับสูงทั้งนั้นเลยเยือนจีนตลอดเลยนะคะแต่ยังไม่มีว่าจีนจะไปเยือนสหรัฐก็มีสีจิ้นผิงไปด้วยตัวเองในช่วงสิ้นปีนี้เลยละค่ะก็ไบเดนเองต้องการที่จะกลับมาค้าขายกับจีนนะคะแล้วก็ต้องการให้จีนเนี่ยไม่เทดอลลาร์ด้วยเพราะว่าไบเดนเนี่ยไปสร้างเพดานหนี้ไว้อย่างมหาศาลมากที่สุดในประวัติการเลยนะคะล่าสุดก็3บริษัทเรตติ้งก็ลดอันดับสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มูดดี้ค่ะก็เพราะหนี้มหาศาลเนี่ยนะคะดอกเบี้ยที่ท่วมทบต้นทบดอกเนี่ยแหละค่ะแล้วไบเดนเองก็อยากเจอสีนะคะเพราะว่าไบเดนเองก็กำลังจะเลือกตั้งแล้วนะคะแล้วก็คะแนนก็ไม่ได้ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะทรัมป์ก็คะแนนนำในเวลานี้และยังมาเจอนโยบายตะวันออกกลางในเวลานี้อีกนะคะก็เลยยิ่งทำให้คะแนนของไบเดนเนี่ยดิ่งลงเพราะฉะนั้นการเจอสีครั้งนี้นะคะก็อาจจะทำให้คะแนนของเขาดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอย่างไรก็ต้องรอดูนะคะนักวิเคราะห์ก็มองตรงกันนะคะว่าหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมเอเปกแล้วบรรยากาศระหว่างจีนสหรัฐก็คงยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ จีนเองก็ยินดีที่จะแข่งขันกับสหรัฐนะคะ เพราะว่าสีเองก็พูดเสมอนะคะ ว่าโลกนี้ใหญ่พอที่จะให้จีนกับสหรัฐอยู่ร่วมกันให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปหน้าค่ะ สื่อก็มาทามนะคะ ก็มีรายงานพิเศษออกมาค่ะว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเอเปกนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกที่บ้านเมืองเรียบร้อย แขกบ้านแขกเมืองมากันทั่วโลก 21 ประเทศสมาชิกเอเปกเนี่ย เบื้องหลังคนไร้บ้านที่ซานฟรานซิสโกจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามชมได้ในคลิปหน้าค่ะ